ทำสาวบักม่วงน้ำดอกไม้สีทองค่ะพี่น้อง ปลูกมา 10 ปีแล้ว เนี่ย ปีที่ 5 ที่ปลูก บ่ยอมเป็นหน่วยเลย เบิ่งในคลิปเพิ่นบอกว่าให้ตัดแต่งกิ่งออก เบิ่ง ตัดออกแล้ว สิเป็นหน่วยให้บ่ ลองเบิ่งพี่น้อง กรรไกรตัดกิ่งก็บ่ได้เอามา เอามีดนี่ละ เนี่ย ลองเบิ่ง ลองเฮ็ดเบิ่งว่า ปีนี้สิเป็นหน่วยบ่ น้ำก็หดให้ตลอด แต่บ่เคยเป็นหน่วย เนี่ยเพิ่นว่ามันบ่โดนแดด มันก็เลยบ่เป็นว่าซั่น อันนี้เป็นแบบทาบกิ่งเด้ ที่เอามาปลูกเนี่ย ปีที่ 5 แล้ว เฮ็ดแบบโบราณ สับสับสับต้นก็บ่เป็น ปลูกปีแรก ตั้งท่าจ่อดอก แต่ว่าบ่จับหน่วย หน่วยโลนถิ่มเบิด ก็ปลูกมา งามมาแล้ว ทีนี้ก็เป็นเพลี้ยเป็นหยังแหน่เนาะ เพราะว่าปลูกแบบธรรมชาติ นี่ ลองเบิ่ง ลองทำสาวเขาเบิ่ง ว่าเดือนเมษาเนี่ยเขาสิออกดอกบ่ เพราะว่าช่วงฤดู เพิ่นบอกว่าถ้ากุมภานี่ ตัดแต่งกิ่งตอนนี้ก็สิออกประมาณเดือนพฤศจิกาว่าซั่น ว่าช่วงนี้บักม่วงออกดอกไปแล้ว ตามฤดูบักม่วงอะนะ ลองเบิ่ง